อยากเริ่มต้นขายปาท่องโก๋ต้องทำอย่างไร เห็นข่าวปาท่องโก๋การบินไทยที่สร้างยอดขายเดือนละเป็นสิบล้าน จุดประกายไฟให้ใครหลายคนอยากหันมาเปิดร้านขายปาท่องโก๋ดูบ้าง ติดปัญหาที่บางคนบอกทำไม่เป็น ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง อีกส่วนหนึ่งก็มองว่าขายดีจริงแต่คู่แข่งเยอะ ต้องขายให้ได้มากๆ จึงจะได้กำไรเยอะๆ ซึ่งก็แล้วแต่เหตุผลของแต่ละคนที่จะสรรหากันมา แต่สำหรับเว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม มองว่าการเปิดร้านขายปาท่องโก๋ไม่ใช่เรื่องยาก มีสเต็ปและขั้นตอนที่หากเราปฏิบัติได้ตามนี้ก็จะสามารถเปิดร้านได้ทันที ขั้นตอนคนอยากเปิดร้านขายปาท่องโก๋ หนึ่ง รู้จักวิธีการทำปาท่องโก๋ ขั้นตอนแรกก่อนจะไปคิดเรื่องของทำเล เรื่องแต่งร้าน เรื่องการตลาด เราจะต้องเริ่มจากการทำปาท่องโก๋ให้เป็นก่อน ถ้าเราไม่เคยทำมาก่อนเลย ไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่ามันทำอย่างไรและเป็นแบบไหน แนะนำให้ไปลองหาความรู้จากศูนย์ฝึกอาชีพ หรือคอร์สเรียนสร้างอาชีพที่มีเปิดสอน หรือหากมีคนที่รู้จักที่เขาทำเป็น เขาเคยเปิดสอน ก็ให้เขาสอนวิธีการทำ สอนเคล็ดลับในการทอด เราจะได้รู้ว่าอุปกรณ์ที่เราต้องใช้ในการเปิดร้านมีอะไรบ้าง วัตถุดิบสำคัญต้องใช้อะไร มีเทคนิคขั้นตอนแบบไหนเพื่อที่จะได้ฝึกทำให้ชำนาญ สอง ฝึกทำจนได้สูตรที่ลงตัว เมื่อรู้แล้วว่าอุปกรณ์คืออะไร วัตถุดิบมีอะไร ขั้นตอนการทำเป็นแบบไหน ใช่ว่าจะเปิดร้านได้เลย ขอแนะนำให้ลองฝึกทำกินเองดูก่อน เพราะเชื่อได้ว่าถ้าเป็นมือใหม่ปาท่องโก๋ที่ได้ในตอนแรกอาจจะไม่อร่อยลงตัว บางทีก็อาจจะนิ่มไป แข็งไป ร่วนเกินไป เราต้องคอยปรับสูตรเพื่อให้ลงตัว และจะได้รู้ด้วยว่าเราจะใช้วัตถุดิบเท่าไหร่ จะทำปาท่องโก๋ได้มากแค่ไหน จึงเป็นเรื่องของต้นทุนที่สำคัญในการเปิดร้าน สาม มีทำเลที่ดีในการเปิดร้าน เมื่อได้สูตรและฝึกทำจนมั่นใจ ลำดับต่อไปก็คือเรื่องของการหาทำเล สถานที่เหมาะสมคือย่านชุมชน ใกล้โรงงาน สถานที่ท่องเที่ยว โรงเรียน ไม่จำเป็นจะต้องเปิดร้านใหญ่ พื้นที่ในร้านไม่ต้องเยอะ แต่ขอให้เป็นทำเลที่คนพลุกพล่าน หากไปเปิดในบริเวณคนน้อย คนเงียบ โอกาสขายของได้ก็จะน้อย ปาท่องโก๋จึงเป็นสินค้าที่เหมาะกับย่านคนพลุกพล่านเท่านั้น สี่ มีไอเดียในการต่อยอดเพิ่มรายได้ การเปิดร้านขายปาท่องโก๋เมื่อทำไปได้สักระยะจะมีลูกค้าเริ่มติดใจและเริ่มมีรายได้ไม่ควรหยุด อยู่แค่การขายปาท่องโก๋เพียงอย่างเดียว ควรจะเพิ่มเมนูใหม่ๆเข้าไป เช่น นมสดสังขยา น้ำเต้าหู้กาแฟ ปาท่องโก๋ตัวกลม ตัวแบนแบบเกลียวมีไส้ ซึ่งก็เป็นการเพิ่มสินค้า และอาจจะหมายถึงการเพิ่มต้นทุน แต่ก็เป็นการเพิ่มความน่าสนใจและการสร้างยอดขายที่ได้มากขึ้น ห้า ใช้การตลาดออนไลน์ให้เกิดประโยชน์ คนที่มีหัวการตลาดจะเน้นในการทำตลาดออนไลน์ร่วมด้วย การไลฟ์สดขณะขาย การอัดคลิปวิธีการทำปาท่องโก๋ การรีวิวสินค้าในร้าน จะทำให้คนที่อยู่นอกพื้นที่สนใจร้านปาท่องโก๋ของเรามากขึ้น หากเป็นไปได้เพิ่มบริการส่งแบบ Delivery ร่วมด้วย จะทำให้มียอดขายที่มากขึ้น แต่ก็ต้องมีบุคลากรในร้านมากขึ้นด้วยเช่นกัน อุปกรณ์สำคัญในการเปิดร้าน เริ่มต้นจากรูปแบบของร้านขนาดเล็กอุปกรณ์ทั่วไป เช่น เตาแก๊สและหัวเร่ง ช้อนตวง โต๊ะทำแป้ง เหยือกตวง ลูกกลิ้ง พายยาง มีดตัด ถังน้ำใหญ่พร้อมฝาปิด ที่ร่อนแป้ง ผ้าสาลู ถาดอลูมิเนียม ถุงพลาสติก คลุมแป้ง ตะเกียบใหญ่ กระทะทอดขนาดใหญ่ กระชอนสำหรับช้อนปาท่องโก๋ นอกจากนี้ยังมีวัตถุดิบที่สำคัญในการเปิดร้านอีก เช่น แป้งสำหรับทำปาท่องโก๋ ผงฟู ไข่ไก่ ยีสต์ เกลือ น้ำตาล แอมโมเนีย เนยมาการีน น้ำมันปาล์ม แป้งว่าว เป็นต้น ขั้นตอนการทำปาท่องโก๋สำหรับคนเริ่มต้น ร่อนแป้งกับผงฟูให้เข้ากัน ตามสูตรที่เตรียมเอาไว้ เมื่อร่อนหมดแล้วให้เทใส่ถัง จากนั้นทำการใส่ไข่ ยีสต์ แอมโมเนียลงในน้ำ คนให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกัน นำน้ำค่อยๆเทลงไปในแป้งทีละน้อยๆ ใช้มือนวดเบาๆ เหมือนการเค้าอย่าบีบแป้ง นวดแค่พอประมาณ พอให้แป้งเข้ากันเนียนแล้วอย่านวดนาน ควรนวดไม่เกิน ห้า นาที และเมื่อส่วนผสมเข้ากันได้ดีแล้ว พักแป้งทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาที จากนั้นนำเนยมาการีนมาตั้งไฟ พอละลายแล้วเทใส่แป้งที่พักเอาไว้ แล้วทำการนวดต่อเบาๆมือ อีกไม่เกิน ห้า นาที หรือแค่พอเข้ากันและเนื้อเนียนดี พักแป้งทิ้งไว้อีก สิบ นาที และเมื่อครบ สิบ นาที ให้ทำการเปิดฝาออก ทดสอบแป้งด้วยการหยิก แล้วดึงแป้งขึ้นมา ถ้าแป้งไม่ขาดจากกัน ก็แสดงว่าทำถูกวิธี เพราะแป้งที่เราได้ถูกวิธีจะเกิดเส้นใยและมีความยืดหยุ่น เมื่อได้แป้งที่มีความยืดหยุ่นแล้ว ให้นำมาเทใส่ถาดสี่เหลี่ยมที่มีความหนา หนึ่ง นิ้ว และต่ำจากขอบถาด หนึ่ง นิ้ว จากนั้นนำพลาสติกมาคลุมแป้งไว้ หรือจะใส่ในถังที่มีฝาปิดก็ได้ จากนั้นหมักไว้ สี่ ชั่วโมง หรือแช่ในตู้เย็น สอง ชั่วโมง หรือวางในถังน้ำแข็งก็ได้ วิธีการทอด ตั้งกระทะ เปิดไฟอุ่นน้ำมันไว้ ทำความสะอาดโต๊ะแป้งให้สะอาด แล้วโรยด้วยแป้งสับให้ทั่วนำแป้งออกจากตู้เย็น แล้วนำมาตัดเป็นเส้นยาวกว้าง สอง นิ้ว ใช้ลูกกลิ้งกลิ้งแป้งไปมา จนแป้งมีความหนาครึ่งเซน สับแป้งให้ทั่วตัวแป้ง แล้วทำการตัดแป้งเป็นชิ้นๆในขนาด หนึ่งคูณสอง นิ้ว ทำจนหมดแถวแป้ง และแป้งจะต้องไม่ติดมือ เตรียมน้ำเปล่าและไม้เสียบลูกชิ้น แตะน้ำในแก้วแล้วมาแตะที่กึ่งกลางของแป้ง เพื่อให้ตัวแป้งติดกันในขณะทอด นำแป้งมาประกบกัน เมื่อประกบเป็นคู่แล้ว จับปลายแป้งดึงเบาๆ ก่อนที่จะหย่อนลงในน้ำมัน ใช้ตะเกียบพลิกไปมา ทอดจนแป้งเหลืองได้ที่ ช้อนขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันในตะแกรง ต้นทุนกำไรจากการขายปาท่องโก๋ ถ้าเป็นร้านขนาดเล็กแบบตั้งโต๊ะตัวเดียว งบลงทุนประมาณ สองพัน ถึง สามพัน บาท แต่หากขยับไซส์ร้านให้ใหญ่ขึ้น มีอุปกรณ์มากขึ้น ทำสินค้าขายได้มากขึ้น งบการลงทุนจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาท กำไรในช่วงแรกจะยังไม่เห็นมากนัก เพราะคนยังไม่รู้จักร้าน ไม่รู้จักรสชาติ เราจึงต้องทำการตลาดมากในช่วงนี้ ราคาขายปาท่องโก๋โดยส่วนใหญ่ตัวละ สองถึงสาม บาทน้ำเต้าหู้ถุงละ ห้าถึงเจ็ด บาท หรือหากเป็นปาท่องโก๋แบบมีไส้ แบบซาลาเปา หรือแบบเกี๊ยว ก็สามารถอัพราคาเพิ่มได้อีก รายได้ขึ้นอยู่กับปริมาณของการขาย จากพ่อค้าแม่ค้าที่ขายประจำจะมีรายได้เฉลี่ย สามพัน ถึง สี่พัน บาทต่อวัน หากลบต้นทุนต่างๆในแต่ละวันก็จะมีกำไรเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพัน บาท ซึ่งก็ไม่ได้แปลเป็นตัวเลขที่ชัดเจนว่าในทุกคนจะต้องทำกำไรได้เท่านี้หรืออาจมียอดขายเท่านี้ บางร้านอาจมียอดขายมากกว่านี้ กำไรมากกว่านี้ หรือบางร้านอาจขายได้น้อยกว่านี้ กำไรก็น้อยลงไปด้วย ขึ้นอยู่กับทำเล และวิธีการบริหารจัดการร้าน การบริหารจัดการต้นทุน และกลยุทธ์การตลาด จึงเป็นสิ่งที่สำคัญอีกด้วย อย่างไรก็ดี เพื่อเพิ่มความน่าสนใจให้กับร้านปาท่องโก๋ของเราได้กลายเป็นธุรกิจที่ดี จึงจะต้องมีการวางแผนและวางระบบบริหารจัดการร้านที่ดี มีคุณภาพในเรื่องสินค้า ซึ่งร้านปาท่องโก๋ที่มีระบบชัดเจน อาจพัฒนาขายในระบบแฟรนไชส์เพิ่มเติมได้ และเพิ่มโอกาสสร้างรายได้ที่ดีเกินคาด
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ